3 มณฑลภาคตะวันตกเฉียงใต้ของจีนได้แก่ เสฉวน หยุนหนาน และกุ้ยโจว เริ่มการเก็บเกี่ยวข้าวสาลีแล้ว หน่วยงานการเกษตรของจีนเผยว่า เนื่องจากการปรับปรุงงานปลูกข้าวสาลี และเงื่อนไขแวดล้อมของการเจริญเติบโตเอื้ออำนวย ยอดปริมาณการเก็บเกี่ยวมีหวังจะเพิ่มสูงขึ้นเป็นอย่างมาก การปลูกข้าวสาลีรอบฤดูหนาวของมณฑลเสฉวนมีการเติบโตดี สถานการณ์โรคระบาดในนาข้าวและแมลงไม่มาก การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มปริมาณผลผลิตโดยรวม ก็ผลักดันให้การคาดการณ์ผลเก็บเกี่ยวมีเพิ่มขึ้น ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าผลสำรวจสภาพการเจริญเติบโตของนาข้าวสาลีในมณฑลยุนนานและมณฑลกุ้ยโจวต่างก็ปรากฏแนวโน้มที่ดี เนื่องจากพื้นที่ปลูกข้าวสาลีในทั่วประเทศจีนมีเงื่อนไขที่ดี คาดว่ายอดปริมาณผลผลิตข้าวสาลีของจีนมีหวังที่จะเพิ่มขึ้นอย่างมั่นคง และจะเข้าสู่ระยะเก็บเกี่ยวขนาดใหญ่ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า เขตพื้นที่แม่น้ำเหลือง แม่น้ำหอยเคอ และแม่น้ำไห่เคอ ครอบคลุมหลายเมืองและมณฑลเช่น กรุงปักกิ่ง นครเทียนจิน มณฑลซันตง มณฑลเหอเป่ย มณฑลเหอหนาน มณฑลเจียงซู และมณฑลอันฮุย ครองสัดส่วนประมาณ 75% ของปริมาณผลผลิตข้าวสาลีทั้งหมดของจีน